ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ หลายๆ คนอยากจะเดินทางไปไหว้พระทำบุญหรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หลายๆ คนคิดอยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือมีแผนที่จะได้เดินทางไกลนะคะ ได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เซนส์ดีเซนส์แรงนะคะ ความฝันแม่นนะคะ ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการทำงาน คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในช่วงนี้ ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดอย่างหงุดหงิดอารมณ์เสีย ระวังในเรื่องของการตัดสินใจ แบบกระทันหันนะคะ อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะ ช่วงนี้คุณรอคอยข่าวจากต่างประเทศ รอคอยข่าวดีนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากทางไกล หลาย ๆ คนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ เดินทางไปทำงานต่างประเทศ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีม่วงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 211 นะคะ 211 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ